โอ้จิร้อใหญ่
อันนี้
ทั้งเวียนทั้งกิโล
ใหญ่
สามสิบตัวซาพัน
ใหญ่เนาะ
ไม่ความรู้มี
<laughs>
นี่ฮะ
แต่เจ้าก็ไปได้คลิปตลกเนาะ
อันนั้นนะ อาจิโร่นี่คุดจากมือหันครับ
สองมือ
สองมือจังสิได้ออกมาขาย
สอง
ป้ายทางเข้าบ้านนาเกียวนะฮะทุกท่าน่
นี
ซึ่งเป็น
ตอนนี้เราถึงป้ายบ้านนาเกียวแล้วนะครับผม
เรา น้องสอนนะฮะที่ ครับเป็น สองพี่น้องที่อยู่กัน
อืม
มีพ่อแม่นะครับทุกท่าน
ว้าเราจะไป เส้นทาง นะครับเส้นทางที่แบบ
นี่นะ ใกล้ๆสะพาน
เราเคยมาแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับเส้นนี้ เห็นว่าช่วงน้ำท่วมช่วง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่คือน้ำท่วมหนักมากครับ เส้นทางนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเรา จะไปบ้านไหนนะครับ บางท่านก็อาจจะได้ยินหรือรู้แล้วว่าไปไหนเนาะ แต่ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศที่คิดถึง อืม เดี๋ยว
มีการตัด
ช่วงประมาณน่าจะเดือนสองเดือนก่อนเนาะน้ำท่วมนะ น้ำท่วมหนักนะครับที่นี่ คือเข้าไปไม่ได้เลยจนต้องได้ใช้เรือนะครับ
ภาพเป็นเก้า
ใช่
ประมาณ น้ำท่วมได้หมดเลย ขนาดมัน สูงนะค่อนข้างสูงเลยเนาะแต่ว่าน้ำท่วมนะทุกท่าน
ใช่
ต้องใช้เรือออกมาจากหมู่บ้านข้างหลังก็จะเป็นภูเขา นาเกียวนี่ก็จะเป็นบ้านหมู่บ้านสุดท้ายเนาะ
ครับหมู่บ้านสุดท้ายหมู่บ้านเดียวเลยบ้านข้างในที่เราจะไป
ก็ ข้ามแม่น้ำไปอีกนะทุกท่าน บ้านนี้ก็ ทาง ลึกนะครับทาง
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ดูดู ดูภูเขาครับเหมือนภาพวาดเลยนะข้างหลัง เป็นภูเขาซ้อนซ้อนกันอยู่นะครับ โอ้
อายบ่เมา ลัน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  ลัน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 
ดูบรรยากาศระหว่างทางไปยาวๆเลยนะครับ เนาะอากาศเย็นน่าอยู่นะ
ทางเข้าหมู่บ้านอากาศเย็น เย็นแบบเย็นเลยอะ หน้าหนาวนี่คงแบบเยือกเลยเนาะ
ทุ่งนาครับ
ข้าว
กำลังเป็น ข้าวกำลังออกรวง
ข้าวดำข้าวกำ
ข้าวกำ
เข้าไปในช่วงหมู่บ้านแล้ว ก็มีบ้านที่แบบโอเคนะ
ก็มีบ้านแบบสมัยใหม่แล้วก็รุ่นเก่าๆก็ยังมีอยู่
โอ้ขายอะไรนั่นน่ะ
อืม ใช่
รถพุ่มพวงบ่
จัก
โอ้ขายยังเน้าะขายยังเนาะขายเอี้ยน
โอ ขายยังเนาะ เอียนเฮ้
ขายเอี้ยน
เอาระหว่างทาง
ผู้ใดอยากได้เอี้ยนผู้ใดจอดรถ
เห็นเห็นมือคนโอ้สาวยูเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ สาวยู
เรามาดูเอี้ยนกันทุกท่าน
ไปไปเบิ่งน้ำสาว
กันยูบ่ได้บอก อ่าถ้าเข้าไปส่งให้เพิ่นนี่
โอ้ จิรอมันน่ะ
เอากันนั้นมากันย้อย
แล้วจะ
โอ้จิรอใหญ่
นั่นเลยอันนี้
ทั้งเอี้ยนทั้ง
ใหญ่
สามสิบตัว
จิโร่
ใหญ่เนาะ
สามพัน ไม่ละ
อืม จิรอหรือที่โป่งเนาะใหญ่มากเลย
อ๋อจิโร่
อืม
แล้วก็เอียนหรือปลาไหล โอ้นี่ปลาข้อเนี่ย
ไม่ละ
โอ้ปลาข้อปลาข้อก็มี
ปลาข้อก็มี
แมน
คืออะไรปลาข้อ
มีจักถุงค่ะ
เอ้า
ปลาซ่อนเหรอ
ปลาข้อ
น้ำน้ำมีจักถุง
เฮ้ย
สาม
คิดธงเฮ้ยของโตหกของการห้าฮะ
สี่ ห้า อืม
อ่า
สองสิบถุงแล้วเท่าเลยน่ะหลายบุญ เอาจงจ่าพันละโอ้ยเงินมาเฮ้ย สิบถุง
ตกลงกันนะเฮ้ย
ถุงสามพัน
ก็ให้เราพี่อะไรถ่ายรูปอีกว่านะเฮ้ย
อีกว่ามึงมีก็
นี่ฮะ
แต่เจ้าก็ไปได้คลิปตลกเนาะ
<laughs> เจ้าอย่าพาเอาอย่าพากิ้งเนี่ย
อย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวเด้อ
อยากเข้ากองนะ
ฮัลโหล
บ่า
เฮ้ย
โดยอัน
เอาเอา
อ่ะจับจับถ้วยเราเนี่ย
ได้ได้กิโลอันผู้บา โอ้โดยอันขน้อยละอยู่กลางทางนี่มีสิบถุงเอาเลยบ่
อืม
ปลาหมอ
ถุง
ปลาเค็ง
ถุง
อืม
ถุงสามพันมีจักตัว
สาวพัน
ตามที่
มีสามสิบตัวมีสิบถุง
สามสิบ
ถุงละสามพันบ่
ถุงละสาวพัน
สามพันสามสิบโต
โดยโดยโดย
สองหมื่นก็
โดยโดย
สี่สิบบาทเนาะ ใช่ไหม
โดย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 
ประมาณนั้น
แต่ว่ามันตัวใหญ่นะตัวใหญ่
โดยโดย
อืมอ้าว
ขนาดเนาะ พระเจ้าเอายังเลี้ยงตัวใหญ่เถอะ
เอา คุณน้องป่า
พูดเอาบ่
อ่าเท่าเลยนะรวมทั้งหมดน่ะ
อาเจ้ารวมราคาเลยคนที่เอาที่เมา
สองแสน เบบัวก็มาสองแสน
นะตอนนี้เมา
โอ้ย
ฮะสองแสนห้าสองแสนมันเบบัวก็มาสองแสน
โอเคละ
อืม
ระวัง
แบบเป็นไรกันเนาะแบบดินมาเนาะ
น้องมันหล่นเด้อ
มามาอีกา
ตอนนี้ก็กำลังเจรจากันอยู่นะครับว่าสองแสนหรือสองร้อย
โอเค
อ้าวเจรจากัน
สองแสน
ระหว่างทาง
สบายเลยไม่ต้องเอาไปไกลเลยบ้านนี้เนาะ
แถวเงื่อนเฮาบ่มีตัวใหญ่ขนาดนี้เด้อบ่ใหญ่แบบนี้
บ่มีนะ ค่อยๆขอเบิ่งแบบ
สิบแม่
ใกล้ๆหน่อย นี่ครับ
ไปสิบมา
หืม
ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่
ถึงกระเจนเบะกระเจนเช้าบัว
อืม
อืม
ก็มา
นี่
จงแช่เจ้าเหรอฮะแสนเก้าสองแสนสิบซะเนาะ
เฮ้ย เออนึกเลย อ่ะลูกจีเฮ้ย
สองแสน
อ่ะเอาจ้ะ
อีกแล้วนะ
อืม ทางนี้ก็ปลาคอปลาคออยู่นะเดี๋ยวปลาคอตัวร่วงปลาคอไง ปลาดุกก็มีนี่
คนกัน
คนกันบ่
อืม
อันนี้ไปซ่าเอาบ่ครับหรือจังไดครับนี่
เออไปช้าเอาเอา
ไปซะเอาอืม
อ๋อ
แม่พนันนะพี่อะไรเนี่ยก็ได้ชุดแม่สามที่มือนะหาเครื่องไปตลาด
อันนั้นนะ
เออ
อาจิรอนี่คุดจากมือหันครับ
ชงมือไปเลยได้คนไปตลาด
สองมือ
สองมือจัง
แม่
สอง
สิได้ออกมาขาย
แม่
แล้วมันเก็บไว้ได้จากมือนี่
มันได้ลายมือจะเอาพักใจนี่แล้วมันบ่ตาย
เอาพดเอาพักเอาพด
มาแต่ไสเสียนานาเกียวบ่
แม่นละมาจากบ้าน้
โอ มาแต่บ้านนาเกียว
อืมสร้างไว้ได้อยู่บ่นี่
ข้างในพุ่นเนาะ
อืม
สร้างอันนี้ไว้ให้ได้อยู่บ่
ได้จังเลยได้
จะมาเมื่อใด
มื้ออื่นนี่
บ่ต้อง
มือบ่ได้มือมือไปหาก้อนมือ
<laughs> บ่ทันแล้วล่ะ
บ่ทันบ่ทัน
มืออะไรได้
มื่นบ่ทัน
ถ้าสั้นแล้วเจ้าไปนำส่งข่อยนี่เด้อ
อยู่ใจ
อยู่ฝากของพุ่นแหละ
อยู่ใจ
โอ้ยตาย
<laughs>
เฮ้ยตำรวจไปเป้าบนรถเอาเลยเนาะ
ใช่
นี่นี่นี่
โอ้ยเพิ่นบ่ว่าหยัง รถข่อยกว่าเขานี่
อย่าจะไฟช็อต
อ่ะนู่นทางนั้นก็
ใบนี้ก็มืดแหละป่าเอียนคือเจ้า
อืม
ใจได้หลาย
ขอบใจ
เอา
อืม
ขอบใจ
จ้าจ้า
นะ
ขอบใจ
เด้อเด้อ
เอา
ใจขอบใจอ่ะ
เด้อเด้อขอบใจขอบใจหลายๆเด้อเอาโชคดีโชคดีค่ะขายโชคดี
เอาขอให้อัน ขอให้ขายเบิ้ลเร็วๆเด้อน่ะ
เออเอาเอาเอา
ใจเอ้ยขอบใจ
เบิ่งโอ้
เอาเอามาลุ่มซอยเพิ่นโอ้เราทิมไม่หาบเลยเราบัน
ทั้งเอียนทั้งปลาข้อ
เราบ่
บ่หาบเลยทิมเลย
เราเอาเลยไม่หาบเราทิมเลยเราเอาแต่ไม้ค้านเพราะว่าไม้ค้านนี่เราเฮ็ดเอา
พิมพ์เลย มันมา เฮ็ดเอา
โอ้อันถุงยังหัน หนู
แม่นละ
เออหนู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 
โอ้หนูก็มี
ไปแล้ว
โอเคสบายดีโชคดีโชคดีโชคดี
เออจะมาดีอ่ะ
โอ้นะฮะก็ซื้อของกันดักซื้อกันกลางทางเลยนะทุกท่าน นะเพราะว่ามีคน ต้องการอ่าเหมาจีหล่อหรือจิ้งหรีดตัวใหญ่มากเลยครับท่าน
อืม ที่เหรอ โอ้เบิ่งพุ่นน่ะ
ตัวใหญ่นะไม่ใช่แบบ
เต็มเลย
บ้านเราเนี่ยคือแบบ เราคิดว่าตัวเออ
มันไม่ใหญ่ไปนี่นะบ้านเราน่ะ
เฮ้ยทำไมมันแบบ
มัน
สายพันธุ์แบบใหญ่เลยนี่คือเหมาถุงมา
ไว้ตรงนี้ก่อน
นี่ครับ
โอเคครับคลิปนี้
นี่จีหล่อใหญ่
ไปกันต่อนะครับ
ตัวใหญ่เลยนี่